ในสมัยรหกมีนักโทษประหารคนหนึ่งที่หนังเหนียวขนาดเพชฌฆาตสองคนลงดาบจนสุดแรงยังไม่เข้ากลับมีแต่รอยที่ถูกหนามเกี่ยวทั้งๆที่ปกติในสมัยนั้นดาบจะคมมากเพราะฟันขาดในครั้งเดียวได้เลยล่ะครับจนในที่สุดต้องให้แม่ของนักโทษคนนั้นมาเกลี้ยกล่อมให้ลูกถอดของดีออกซะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขอบกะโลงหามาเราในอดีตที่เมืองราชบุรียังมีขุนโจรกระเดื่องชื่อนั่นก็คือเสือแป้นจอมโจรแห่งลุ่มน้ำแม่กลองเรียกว่าทุกคนต้องได้ยินกิตติศัพท์ตั้งแต่ราชบุรีจนไปถึงสมุทรสงครามแม้แต่เด็กสมัยก่อนกำลังร้องไห้หากพูดถึงเสือแป้นเด็กจะหยุดร้องทันที ก่อนที่เสือแป้นยังไม่มาเป็นโจรปล้นตอนนั้นเสือแป้นเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อห่วงวัดช่องลมและได้รับการสักยันต์แล้วครับต่อมาเสือแป้นถูกกดดันหลายสิ่งหลายอย่างแล้วครับจึงหันเหมายึดอาชีพเป็นโจรเที่ยวปล้นระดมชาวบ้านชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วถึงแม้เจ้าหน้าที่จะออกปราบปรามเคยปะทะกับเสือแป้นอยู่บ่อยครั้งแบบประจันหน้าบ้างเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถทำอะไรเสือแป้นได้เพราะว่าหนังเหนียวคือหนังโคงกระพันนั่นเองล่ะครับอาวุธทุกชนิดที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำอันตรายแม้แต่ผิวหนังของเสือแป้นได้เลยเสือแป้นจึงหนีรอดมาได้ทุกครั้งในที่สุดการวางแผนโดยเจ้าหน้าที่ติดต่อจากสมุนเสือแป้นให้ใช้วิธีจ้างให้ลูกสมุนทำร้ายให้สลบเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้รับเข้าไปจับกุมโดยง่ายดายลูกสมุนของโจรพอเห็นเงินก้อนใหญ่เลยเกิดความโลภล่ะครับจึงวางแผนทรยศลูกพี่เมื่อเสือแป้นนอนหลับลูกน้องได้ใช้ไม้พองตีจนสลบล่ะครับเจ้าหน้าที่จึงกรูเข้าไปจับตัวหลังจากนั้นเสือแป้นก็ถูกจับส่งฟ้องศาลได้รับการตัดสินประหารชีวิต ในยุคนั้นการประหารนักโทษทางราชการได้ใช้วิธีให้ผู้ต้องหามัดติดกับเสาแล้วให้เพชฌฆาตลงมือฟันคอด้วยดาบ เมื่อข่าวแพร่สะพัดออกไปว่าเสือแป้นถูกจับได้และถูกนำตัวไปตัดศีรษะประชาชนนับหมื่นต่างมุงดูกันล้นหลามณลานประหารนั่นเองล่ะครับ โดยมีพระยาไกรเพชรรัตนสงครามสมุเทศบาลเป็นประธานส่วนเพชฌฆาตนั้นได้เตรียมมาจากกรุงเทพมหานครคือหมื่นสาหัสเป็นดาบหนึ่งคนฟันคอส่วนนายอ้นเพชฌฆาตเป็นดาบที่สองที่จะเป็นคนรำล่อและเชือด พอได้กำหนดเวลาเจ้าหน้าที่ได้นำตัวเสือแป้นผูกมัดติดกับเสาประหารชีวิตท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของมารดาและบรรดาญาติๆพี่น้องที่เคยห้ามปรามแต่ก็ไม่เชื่อฟัง พอได้เวลาเสียงปี่กลองเริ่มขึ้น เพชฌฆาตก็ร่ายรำหลอกล่อไปตามจังหวะของเสียงปี่เสียงกลอง พอรัวๆเข้าเพชฌฆาตดาบที่หนึ่งก็เงือบดาบขึ้นมาสุดแขนฟันลงไปตรงที่บั่นคอของเสือแป้นทันทีแต่ มีว่าคมดาบมีดก็ไม่สามารถระคายเคืองผิวหนังของเสือแป้นได้แม้แต่ริ้วรอยก็เหมือนรอยหนามเกี่ยวเท่านั้นสร้างความตื่นตะลึงแก่ผู้ที่มาดูในวันนั้นดาบที่หนึ่งฟันไม่เข้าดาบที่สองไม่รอช้าใช้ดาบเชือดคอทันทีแต่ทว่าไม่ระคายผิวแม้แต่น้อยเลยล่ะครับดาบของเพชฌฆาตเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์เคยฟันคอนักโทษมานักต่อนักมีอาคมขลังขาดกระจุยกระจายมานักต่อนักแล้วแต่ครั้งนี้ก็ไม่สามารถระคายผิวของเสือแป้นได้เข้าไปกราบเรียนคุณทศเห็นต้องใช้วิธีอื่นพญาไกรเพชรรัตนสงครามจึงตัดสินใจให้นำกระทะมาต้ม เมื่อมารดาเห็นเช่นนั้นจึงได้ขันอาสากับท่านเจ้าคุณว่าจะช่วยเกลี้ยกล่อมลูกชายให้เองให้ถอนอาถรรพ์เพราะไม่อยากเห็นลูกชายทุกข์ทรมานทนทุกข์เวทนา เช่นนั้นเมื่อมารดาเสือแป้นเข้าไปเกลี้ยกล่อมบุตรชายให้ถอนอาถรรพ์ออกในที่สุดเสือแป้นบอกให้มารดาตักน้ำมาและตัวเองทำน้ำมนต์ให้มารดาไปรดที่ตัวพร้อมกับน้ำมนต์ลูบไปทั่วที่มีอักขระเลขยันต์ด้านหลังสามครั้งแล้วก็ก้มกราบมารดาเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นเพชฌฆาตก็ทำพิธีประหารต่อไปพอดาบที่หนึ่งฟันลงก้านคอเท่านั้น กลับกลายว่าครั้งนี้คอขาดกระเด็นเลือดพุ่งกระฉูดกระจายไปทั่วสิ้นสุดชีวิตความชั่วของเสือแป้นและนี่ก็คือการปิดตำนานของเสือแป้นโดยสมบูรณ์เรื่องราวทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับหากผมพูดผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดรีโพสต์ให้กับช่องขอบกระโลงด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ